วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2566 ใครที่มาไม่ทันก็วันนี้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่มาช้า ช้าจริงๆ เนื่องจากระบบไม่แจ้งเตือนก็ 22 นาฬิกาค่ะ หรือ 4 ทุ่ม ก็เข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะ มันจะได้ทันคนอื่นเขา เพราะว่าเห็นหลายคนชอบเห็นหลายคนคอมเมนต์บอกว่าระบบไม่แจ้งอย่างเงี้ย อันนี้พี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ตามนี้ละกันนะคะ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ส่วนการรับก็ดูคลิปให้จบนะคะ ในคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไง ถ้าคุณดูจบคุณรับได้แน่นอน แต่ แต่ถ้าคุณใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม มันก็จะมีคำถามต่างๆมากมายตามมา ไม่ว่าจะเป็น โค้ดคืออะไร รับยังไง ไปหาโค้ดอั่งเปาจากไหน มันจะต้องทำยังไงนะ ทุกคำถามที่ถามมา คำตอบมันอยู่ในคลิปอยู่แล้ว เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบแล้ว คุณจะเข้าใจนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:07 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาคือคำนี้นะคะ เวลาบอกไปแล้ว โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว วิธีการรับบอกไปแล้วก็ ดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ใครมาช้ามาไม่ทันก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ